สงคราม โศกนาฏกรรมฉากใหญ่ ทำลายสิ้นทั้งประเทศกัมพูชา เข่นฆ่าประชาชนนับล้าน ชีวิตที่เหลือ ไร้ความหวัง กระเสือกกระสนหอบสังขาร มุ่งหน้าสู่แผ่นดินเพื่อนบ้าน ประเทศไทย
ที่จำได้ตอนนั้นอายุประมาณสามขวบหนีออกจากกัมพูชา
มาเดินมาเดือนหนึ่งเต็มๆก็เลยมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนี่
ไม่มีเลย มีแต่เสื้อผ้าสองสามชุด มาถึงเมืองไทยก็กำนันผู้ใหญ่ก็ให้ข้าวสารให้อะไรกิน
แล้วความหวังก็กลับมาอีกครั้ง เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงยืนยันแน่วแน่ที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ตกทุกข์ได้ยาก โดยทรงยึดหลักว่าช่วยโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง
ไม่เคยคิดนะครับว่าเสด็จจะเสด็จไป เพราะว่าคิดตัวเองคิดดูตัวเองว่าเป็นชาวอพยพคนหนึ่ง
คือผมรักเต็มร้อยเลยหัวใจของผมเนี่ยคือรักประเทศไทยรักแผ่นดินไทย แล้วก็รักประชาชนคนไทยทั้งหลาย
ทุกวันนี้อยากให้คนไทยขอให้ว่ารักสามัคคีกัน พอให้พระองค์สบายใจ